สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พามาชมเมืองเจโรล่านะคะ Agerola นี่เป็นชนบทของอิตาลีค่ะ เป็นเมืองที่แขกอยู่นี่เองเนาะ เป็นเขาสูงนะคะ อันนี้ก็คือภาพจากจุดชมวิวของเมือง Agerola นี้ล่ะค่ะ เป็นภาพที่สวยงามเนาะ ใกล้ค่ำแล้วค่ะ นะคะ คนก็ชอบมานั่งพวกทัวร์พวกอะไรช่วงเดือนสิงหางี้จะเยอะค่ะ ชอบมานั่งชมวิวกันตรงจุดนี้ จุดชมวิวของเมือง Agerola นี่มีหลายจุดนะคะ ล้วนแล้วแต่สวยๆทั้งนั้นเลยที่มองลงไปข้างล่างที่เป็นเหมือนเต่านี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองนึงค่ะ ที่อยู่ข้างล่างเกาะที่แขกอยู่นี่แหละค่ะ จริงแล้วก็เคยถ่ายลงไปให้ดูหลายครั้งแล้วนะคะ เนาะเรามาทำความรู้จักกับเมือง Agerola สักหน่อยหนึ่งนะคะ Agerola นี่เป็นเหมือนเมืองสหายของเมืองหลวงเนเปิลนะคะ ก็คือนาโปลีนั่นเองนะคะ เป็นเหมือนกับเป็นเมืองที่อยู่เป็นแยกออกมาจากเนเปิลนะคะ ในใน ในประเทศอิตาลีเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นชนบทค่ะ ตั้งห่างอยู่จาก เนเปิลประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร แต่เวลาขับรถลงไปคือไกลมาก เพราะว่ามันต้องขับคดเคี้ยวเลาะเขาลงไปเป็นทางหักศอกตลอดนะ โค้งหักศอกตลอดเลย คนที่ขับรถขึ้นลงจากเขาตรงนี้เนาะ คือต้อง ต้องเก่ง ต้องชำนาญกับเส้นทางค่ะ นะคะ เพราะว่ามันโค้งหักศอกเยอะแล้วก็อันตรายด้วยค่ะ นะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งจากจุดชมวิวนะคะ แล้วก็ชมวิวแถวนี้กันไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในตัวเมืองของ Agerola ว่าช่วงโควิดคนที่นี่เขา ความเป็นอยู่เขาอยู่กันยังไงนะ ทุกคนเนี่ยคือตอนนี้มันช่วงหัวค่ำนะ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ หมายถึงว่าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนาะ คนก็ไป ทานข้าวทานปลากันก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงสองทุ่มเองค่ะ ฝ่าคนจะคึกคักอีกทีก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ คนจะเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ร้านอาหารก็แน่นขนาดไปหมดละค่ะ เนาะ เพราะว่าคนรอเข้า รอโต๊ะนะคะ ที่จะเข้า ไปนั่งทานอาหารกันอะไรกัน อันนี้เป็นวิวทะเลนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของอามาฟีค่ะ มองลงไปจะเป็นของอามาฟีค่ะ ปราญาโน เขาเรียกอามาฟีปราญาโนนะคะ เป็นวิวที่สวยงาม แต่ถ้าเรามองมาจากฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนี่นะคะ คือฝั่งนี้จะไปทางโปซิตาโน ซอเรนโต แล้วก็เกาะกาปรีค่ะ ถ้าอยู่เมืองที่แขกอยู่นี่นะ มองจากจุดชมวิวตรงนี้ลงไปนะ จะเห็นเมืองท่องเที่ยวที่ที่อยู่ละแวกนั้นหมดเลยค่ะ ไม่ว่าเกาะกาปี ไม่ว่าอามาฟี ไม่ว่าปรายาโน ไม่ว่าโปซิตาโน ซอเรนโต มองเห็นหมดเลยค่ะนะคะ เป็นเมืองที่เวลาหน้าร้อนแล้วคนที่อยู่ข้างล่างนะเขาหนีร้อนกันแล้วจะหนีขึ้นมาบนเขานี้หมดนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเย็น เอาระฆังก็มาค่ะ นี่คนเดินกันเห็นไหมคะ แมสปิดปงปิดปากไม่ไม่มีไม่ใส่กันเลยนะคะ มาชมวิวกัน เนาะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูตรงร้านอาหารค่ะ ดูร้านอาหารนี่คนที่ยืนอยู่ข้างนอกนี่คือยืนรอคิวรอโต๊ะที่จะเข้าไปนั่งทานอาหารนะ เพราะว่าข้างในเนี้ยสองห้องใหญ่ๆเนี่ย เต็มหมดเลยค่ะทุกคน เต็มหมดจริงๆนะคะ แน่น นี่คนก็เขาก็ยืนรอโต๊ะกันนะคะ แมสก็ไม่ใส่อะไรก็ไม่ใส่กันนี่ตามบาร์นะคะ ตามผับตามบาร์ บาร์ที่นั่งดื่มกาแฟกันอะไรกันเห็นไหมคะ นั่งคุยกันนั่งอะไรกันไม่มีใส่มงใส่แมสเขาถือว่าเขาได้รับวัคซีนกันแล้ว ถามว่าตำรวจยังตรวจไหมเรื่องแมสยังตรวจนะคะ ยังตรวจค่ะ แต่คนก็ค่อนข้างจะดื้อเนาะ เพราะเขาเห็นว่าอยู่ในบ้านมาสองปีแล้วนะ ตั้งแต่โควิดมา พอได้รับวัคซีนแล้วก็อยากออกข้างนอกกันมานั่งคุยกันนั่ง สวนเสเฮฮากันนะคะ แมสนะส่วนมากก็จะเอาห้อยไว้ตรงหู แล้วก็เอาเอาคล้องไว้ตรงแขนนะทุกคน แล้วก็ถ้าคนแบบมีแบบสายคล้องคอก็จะเนี่ยรัดอยู่ตรงคอนั่นแหละค่ะ ไม่ค่อยใส่กันหรอก ช่วงนี้ยังหัวค่ำนะคะ ตอนนี้คนยังไปยืนรอคิว ร้านอาหาร ร้านอาหารแถวนั้นน่ะแน่นขนาดไปหมดค่ะ รอโต๊ะกัน พอสักประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วนะ ทีนี้นะก็เริ่มเป็นแบบว่านี่ตรงนี้ตรงวงเวียนที่แขกเคยบอกนะว่า ตรงนี้จุดนี้พอดึกมานะ คนแน่นขนาดไปหมดเหมือนงานวัดนะคะ แต่ตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่นะคะ เพิ่งจะสามทุ่มกว่าๆเองค่ะ คนก็ วัยรุ่นวัยรุ่นก็ยืนรอที่จะเข้าไป เต้นนู่นน่ะ ฝั่งที่มองเห็นนู่นน่ะนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ฝั่งที่มองเห็นเป็นนู่นน่ะ สีฟ้าฟ้านู่นน่ะ ตรงนู้นน่ะ สีฟ้าฟ้าตรงนู้นน่ะ คือเขาจะเปิดเพลงมีดีเจมาเปิดเพลงแบบกลางแจ้ง ให้พวกคนที่มาท่องเที่ยวที่เมืองนี้เต้นกันเนี่ย ตามวงเวียนที่ยังโล่งๆอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวดึกมาแน่นขนาดไปหมดด้วยวัยรุ่นจากตรงไหนตรงไหนนะก็มารวมอยู่ตรงนี้กันหมดเลยค่ะ มาเต้นนะคะ เปิดให้เต้นกันแมสเมิดไม่มีใส่กันนะคะ นี่แหละคือ คือข้อดีของ การฉีดวัคซีนคือได้รับวัคซีนกันแล้วครบสองเข็มกันแล้วอะไรแล้วนะคะ ถามว่ายังต้องใส่แมสไหม มันยังต้องใส่นะคะ เพราะว่าวัคซีนที่ได้รับมันก็ช่วยเราได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือให้ภูมิคุ้มกันกับตัวเรานั่นเองค่ะนะคะ นี่แหละถึงอยากแนะนำให้พี่น้องคนไทยไปฉีดกันซะนะ บางคนกลัวกลัวนู่นกลัวนี่แล้วไม่ไปฉีดกันนะ ดูความเป็นอยู่ของคนที่นี่เนี่ย ผับบาร์นะคะ นี่นั่งรอกันเต็มไปหมดแมสเมิดไม่มีใส่ นั่งคุยกันโอ้ยสูบบุหรี่บุหรี่กันควันขโมงโฉงเฉงกันไปหมดเลยนะคะ เนี่ยนั่งคุยกันแมสใส่ที่ไหนไม่ใส่นะคะ นี่แหละความเป็นอยู่ของคนชนบทเนาะ เขาเรียกว่าเมือง Agerola นะคะ เมืองนี้อยู่บนเขาสูงสุดเลยนะคะ ลงข้างล่างก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวกันหมด นี่คือความสวยงามของชนบทอิตาลี จุดชมวิวมีเยอะนะคะ จริงๆแล้วแขกก็มีลงให้ดูไปเยอะแล้วด้วยค่ะนะคะ เดินนะคะ เดิน ตอนนี้นะใครทานข้าวเสร็จแล้วก็มานั่งดื่มกาแฟกินไอศครีมกันรอที่จะได้เต้นนะคะ เดี๋ยวดึกมาเพลงก็กระหึ่มไปหมดค่ะตรงเนี้ย แน่นค่ะแน่น คนที่อยู่อามาฟงอามาฟี่ก็ชอบขึ้นมาเนี่ย พอดึกๆมาในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยขึ้นมาที่อาเจโรล่านี่ค่ะ เพราะว่าทางอำเภอเขาจัดมีดีเจมาเปิดเพลงให้ก็เต้นกันเหมือนดิสโกเทคนั่นแหละค่ะ ยืนเต้นกันตามลานเนี่ย ลานอเนกประสงค์เนี่ย เต็มไปหมดค่ะ ระฆังมายาวเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกษตรต่างแดน by ken ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม